สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอคุณครูปิยทัศน์กิจเกื้อกูลนะครับหรือชื่อเล่นคุณครูทัศน์นะครับ วันนี้คุณครูจะมานำเสนอเรื่องความแตกต่างของดาวเคราะห์กับดาวฤกษ์นะครับ นักเรียนครูเคยมองขึ้นไปบนท้องฟ้าในตอนกลางคืนคงเห็นแสงดาวระยิบระยับนะครับบางดวงก็สว่างเป็นสีขาวเหมือนเดิมบางดวงก็มีการกระพริบนักเรียนสังเกตไหมครับว่านักวิทยาศาสตร์เขาแบ่งความแตกต่างของดาวเคราะห์กับดาวฤกษ์กันอย่างไร ลองมาดูกันนะครับว่าเขาแบ่งกันได้อย่างไรบ้างนะครับ อย่างที่หนึ่งนะครับลักษณะของดาวเคราะห์เขาก็คือการกระพริบกับไม่กระพริบนะครับแสงที่กระพริบได้นั้นมาจากดาวฤกษ์แต่ถ้าดาวเคราะห์เขาจะเป็นแสงที่ไม่กระพริบนะครับดูตัวอย่างนะครับคุณครูจะนำตัวอย่างของ อ่าเปรียบเสมือน แสงไฟนี้เป็นเหมือนดวงอาทิตย์ก็คือดาวฤกษ์ซึ่งเขามีแสงสว่างในตัวเองนะครับส่วนดาวเคราะห์เช่นโลกของเราไม่มีแสงสว่างในตัวเองนะครับดวงอาทิตย์จะมีแสงที่กระพริบกระพริบนั่นเองนะครับมีแสงที่กระพริบได้ส่วนดาวเคราะห์เราเนี่ยเขาได้รับแสงนะครับจากดวงอาทิตย์แสงเขาจะเป็นแสงที่นวลนิ่งนะครับไม่กระพริบนี่คือข้อที่หนึ่งนะครับความแตกต่างของดาวฤกษ์กับดาวเคราะห์นะครับ ทีนี้มาถึงข้อที่สองครับเกี่ยวกับเรื่องของความสว่างนะครับความสว่างของดาวฤกษ์กับดาวเคราะห์แสงของดวงอาทิตย์หรือดาวฤกษ์เป็นแสงที่สว่าง ไม่คงที่นะครับมีมีการแผ่รังสีของดวงอาทิตย์จึงไม่คงที่นะครับส่วนดาวเคราะห์เขาได้แสงจากดวงอาทิตย์จะเป็นแสงที่นวลนิ่งมีความสว่างนวลนิ่งเป็นความสว่างที่คงที่นั่นเองนะครับ ประเด็นที่สามนะครับวิทยาศาสตร์ได้แบ่งเรื่องของสีนะครับดาวฤกษ์เช่นดวงอาทิตย์นี้จะมีแสงสว่างเป็นสีขาวสีเดียวนะครับส่วนดาวเคราะห์เช่นดาวพุธศุกร์โลกก็จะมีหลากหลายสีนะครับอย่างเช่นตัวอย่างโลกของเราถ้าส่องจากอวกาศเราจะพบว่าโลกเรามีแสง สีฟ้าจะได้รับแสงอาทิตย์และมาสะท้อนที่โลกจะคล้ายๆเป็นสีฟ้าเป็นต้นนะครับดาวเคราะห์จะมีหลายสีส่วนดาวฤกษ์มีสีเดียวนะครับ และประเด็นที่สี่ก็คือตำแหน่งของดาวเคราะห์กับดาวโลกบนท้องฟ้าของเรานะครับดาวเคราะห์จะมีการโคจรนะครับรอบ ดวงอาทิตย์นะครับคืออย่างนะครับดวงอาทิตย์อย่างนี้เป็นต้นครับดาวเคราะห์เราจะโคจรรอบดวงอาทิตย์ทำให้เกิด มีการโคจรและตำแหน่งของดาวเคราะห์ก็จะเปลี่ยนไปส่วนดวงอาทิตย์จะเป็นศูนย์กลางครับไม่มีการขยับเขยื้อนตำแหน่งของดวงอาทิตย์จึงอยู่คงที่นั่นเองครับ เดี๋ยวพบกันต่อนะครับลองต่อนะครับ เรามาต่อกันอีกนิดนึงครับคุณครูท่านจะทบทวนและขึ้นกระดาษให้และจะฝากการบ้านให้เด็กๆไปทำด้วยนะครับโดยการเติมข้อมูลลงในช่องว่างแต่ถ้าเด็กๆดูตอนนี้ให้ดีคุณครูว่าทำได้แน่นอนนะครับมาสรุปกันนะครับความแตกต่างของดาวเคราะห์กับดาวฤกษ์ข้อที่หนึ่งการกระพริบของแสง ตอนนี้นะครับดาวเคราะห์เขากระพริบหรือไม่กระพริบเลยถ้าจำได้อย่างเช่นดวงจันทร์ได้รับแสงจากดวงอาทิตย์แสงเขาจะนวลนิ่งเขาจะไม่มีการกระพริบนะครับส่วนดาวฤกษ์เช่นดวงอาทิตย์ถ้าเรามองตอนกลางคืนครับเห็นดาวฤกษ์ดวงอื่นด้วยนะครับเขาจะมีการกระพริบนั่นเองนะครับ ข้อที่สองครับเรื่องของความสว่างดาวเคราะห์เขามีความสว่างที่คงที่เช่นดวงจันทร์ที่เรามองขึ้นไปบนท้องฟ้าตอนกลางคืนนะครับดวงจันทร์จะมีแสงสว่างที่คงที่ส่วนดาวฤกษ์นั้นมีการแผ่รังสีความร้อนและความสว่างของเขาจึงมีความสว่างที่ไม่คงที่นะครับ ประเด็นที่สามเรื่องของสีนะครับสีเนี่ยเรารู้มาแล้วว่าโลกของเราถ้ามองจากอากาศมีสีฟ้าเป็นต้นนะครับนั้นดาวเคราะห์จึงมีหลายสีนะครับส่วนดาวฤกษ์เช่นดวงอาทิตย์มีแสงสีขาวเพียงสีเดียวนะครับและประเด็นสุดท้ายในข้อที่สี่คือตำแหน่งบนท้องฟ้าในแต่ละคืนดาวเคราะห์เขาจะโคจรรอบดวงอาทิตย์เพราะฉะนั้นตำแหน่งเขาจึงไม่คงที่นะครับส่วนดาวฤกษ์เป็นระบบสุริยะวิญญาณเช่นดวงอาทิตย์ตำแหน่งเขาจะคงที่นั่นเองนะครับคุณครูก็ขอฝากไว้เป็นการบ้านนะครับนักเรียนจดตรงนี้และทำในใส่สมุดนะครับหวังว่านักเรียนคงจะตอบคำถามลงในตารางได้ถูกต้องนะครับโชคดีนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับ